แทนแทนแท
หิวมาก
น
นี่คือกับข้าวฝีมือแม่ของเราทั้งสองคนบุโกะหิวหรือยังลูก
ค่ะ
หิวมากค่ะ
ก่อนจะทาน ต้องเต้นให้เราดูก่อน
หรอ
เพราะชายาเขาบอกว่าพริ้วมากอ่ะ
ใช่ เขาบอกว่าพลิ้วมากอะเต้น
ใช่ ใช่
เต้น ก็บอกพลิ้วมากใช่ไม่คือไม่ปฏิเสธเลย
ไม่จ้ะ
ใช่พลิ้วมาก
เข้าใจเขาเข้าใจเขา
ใช่ค่ะ
แม่แม่อยากดูไหม
ดูอยู่
เออดูอ่ามามามา
อ่า
อ่ะ
ขอจังหวะด้วยค่ะ
อ่ะห้าสี่สามสอง เฮ้เฮ้โย โยโย
เลื้อย
เฮ้เฮ้โยโย
เลื้อย เลื้อย
โยจับพุงกันทำไมโยจับพุงกันทำไม
เลื้อย เลื้อย เอาตักข้าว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 เลย
จับพุงกันทำไม โอเคโอเคปลิวปลิวปลิว
มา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 
กินเลยนะ
มากปลิวมาก
กินกิน
กินเลยกินเลยกินเลย
หนูกินละ
เอาเลยเป็นไงรสชาติ
อันนี้ก่อนนี้อยากกินมาก
กับเส้นสปาเกตตี อืมสามรสไหม
อืมอร่อยมาก
เนาะเนาะเนาะ
แม่ไม่กินเหรอ
กิน
กินอะไรอ่ะ
แม่
แม่กินไหมจ้าแม่
แม่ยิม
นี่ ท่านผู้ชมครับ
อันนี้อร่อยนะแม่
หมูผัดเคยผมการันตีเลยว่า
เอาอะไร
ซีอิ๊วก็หอมแล้วก็ยังเป็นน้ำมันหอมอีกอ่ะ
อร่อยจริงๆ
ใช่ไหม
อ่า
เออเอาข้าวหน่อยไหม
ใส่
อันนี้ก็อร่อย
ระวัง
ใบหัวละพามากไป
อ้าวเหรอมาก
น่ะ
กิน
ใช่แม่ผมบอกให้ใส่นิดเดียวใส่เยอะ
ไปอีก
ใส่ใบหัวละพามากไป
ใช่
โอ้โหใส่โหระพามากไปอีก
กิน
พี่ฮายบอกให้หนูใส่ไปเยอะ
มันมาสาสานะมันฉุนเข้าจมูกนะ
อ๋อเขาจะ
ใส่เยอะ
จมูกไว
เขาบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าจะใส่เยอะ
ใช่
ใส่เยอะ
หนูก็
เขาเน้นตลอดเลยอ่ะ
แม่มันดื้อดื้อไหม
ทำไมอ่ะ
ดื้อ
เหมือนใคร
เหมือนพ่อมัน
น่ะ ดื้อเหมือนพ่อมัน
ๆอร่อย
แล้วนี่บุกโกะทานทั้งสองทั้งสองเมนูยัง
หัวเราะหัวเราะ
เนี่ยหนูกินทั้งสองเมนู
อ้าว รู้สึกอย่างไรบ้างทั้งสองเมนูอะ
เออ หนูชอบอันไหน
รู้สำหรับบุโกะอ่ะ
วิจารณ์อาหารรสชาติแต่ละแต่ละเมนูเลย
อ่าอ่า บอกได้เพราะว่ารสชาติที่หนูชอบ
อันเนี้ยบุโกะชอบ
อ่า
เพราะมันไม่ได้เผ็ดจัดจ้านมาก
อ่าอ่า
อ่า
มันกินสบายๆ
จ้ะ
อ่า
แต่พอมากินแกงเขียวหวานปกติชอบเป็นทางเขียวหวานอยู่แล้ว
อือหือ
อืม
ก็อร่อยมาก มันแซ่บอ่ะ
อะไรที่ใกล้รสชาติที่ว่าแม่แม่บุโกะทำมากที่สุดล่ะ
เอาตรงๆไม่ได้ตอแหลนะพี่
อ่าอ่าอ่า
จ้ะจ้ะ
สองเมนูเลย
ว่า
อ๋อ
ทั้งสองเมนูเลยนี่คือใกล้ๆกับแม่บุโกะมากเลยเหรอ
แม่ ใช่ครับ
เอาปกตินี่ทาน
อืม
ฝีมือคุณแม่บ่อยปะบ่อยแค่ไหนอะ
จริงๆแล้วสมัยก่อนเด็กๆอะบ่อยค่ะ
อ่า
แต่ตอนเนี้ยแยกออกมาอยู่ต่างหาก
อืม
พอได้สามีก็เลยมาแยกอยู่ต่างหาก
ประมาณนั้น
ไม่มีสามี
หืม
ไม่มีสามีค่ะคือปกติอะเด็กๆก็ทานบ่อย แต่พอเริ่มโตอะออกมาอยู่ที่บอกค่ะไม่ค่อยทาน แต่ว่า พอเริ่มโตก็กลับทำให้แม่ทานบ้าง
อืม
แล้วก็เป็นคนศึกษาเรื่องอาหาร
สลับกัน
แล้วแล้วฝีมือแม่แม่ของแม่บุโกะทำอาหารเป็นไงบ้าง
พอสมควร
สมัยก่อนทำไม่อร่อยเลยเด็กๆอ่ะเพราะว่าพ่อทำกับข้าวอร่อยกว่า
เหรอ เออเอ๊ะทำไมบ้านเรา
เอ๊ะทำไมบ้านเราพ่อทำกับข้าวอร่อยหมดเลยเนาะ
นั่นน่ะสิ
แต่พ่อรับข้าราชการนี่แหละแต่ว่าเป็นข้าราชการพอตกเย็นเขาก็จะมีดริงก์มีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
พ่อรับราชการเป็นทหารฮะ
ก็ นี่ก็รับราชการ
แม่ก็รับราชการเป็นทหาร
ใช่
เนี่ย
บอกเข้าไปบอกเข้าไป
พ่อรับราชการเหมือนกัน
ใช่ บอกเขา
ตอนนี้มาอยู่กรุงเทพอ่ะ
อือฮึ
ไอ้ไฮซื้อกับซื้อมอไซค์
ใช่
มอไซค์วินให้คันหนึ่ง
มอไซค์วินพ่อใส่เสื้อวิน
แล้วเขาก็ไปรับครูตลอดเลย
ใช่รับราชการทุกวันเลยไปส่งตอนเช้าอืม
แม่รู้ไหม
รู้
แม่ว่า
ไม่ว่าไม่ว่าเพราะพ่อไม่มีแรงละ
อืม
พ่อจบตั้งแต่แม่ละ
พ่อพี่เป็นหมอ
อืม
เออหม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 อบ้านเหรอ
ไม่หมอไล่หมอผีนี่แหละ แม่ อ๋อเป็นหม้อมา
เป็น
อ่าเห็นไหม
หมอดูหมอดูเป็นหมอดู
เป็นหมอดู
นี่โอ้โหหมอผีสุดฤทธิ์ แม่หนูทำไงกับพี่เอกดีเนี่ย
ก็เหมือนกันเหมือนเหมือนกันนะมึงสองคนเหมือนกันเหมือนเหมือนกันนะมึงสองคน
แม่ถามบุโกะที่บุโกะหุ่นเท่านี้กี่ปีที่ผ่านมาเด็กๆเป็นงี้ปะ
เล็กๆใหญ่อย่างเงี้ย ไม่ใหญ่
ทำไมอ่ะ
เด็กๆผอม
เพราะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่พอเกิดมาตัวเล็กๆแม่ก็เลยพาไปกินยาอาหารเสริม
บริเวณอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แม่บอกกลัวเป็นปอลิโอเด็กๆจริง
อย่างนั้นเลยเหรอ
กูก็มีพี่น้องหมดกี่คนอ่ะ
สามคนค่ะ ผมเป็นคนโต
อืม
ใครกินเก่งที่สุด
หนูว่ากินเก่งทุกคนอ่ะ
เขากลมทุกทั้งบ้านเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
จริง
น้องสาวก็กลมแบบว่า
แม่แม่หุ่นนี้หรือเปล่า
แม่ผอม
เพราะเหรอทำไมอ่ะ
ไม่รู้แม่ตัวเล็กๆผอมๆอย่างเงี้ย
เหรอเหรอ
พ่อ
พ่อก็อวบๆแต่ว่าตอนหลังๆคงกินเยอะเป็นกรรมพันธุ์น่ะ
อ๋ออ๋อ เบิบ อืม
นี่พูดถึงว่าครอบครัวนะ จริงๆคนที่ใหญ่ที่สุดในบ้านน่ะ คือแม่นะ
ถูก
น้องก็เชื่อ
นะ
อืม
หนูเนี่ยเคยเป็นลูกมือแม่ตั้งแต่เด็กๆไหมคือทำกับข้าว
เคยเป็นลูกมือตั้งแต่เด็กๆค่ะ
อืม
แล้วแม่นี่มีอิทธิพลที่สุดในบ้าน
จริง
พี่นี่ทานข้าวกับข้าวที่ไหนก็ตามแต่ไม่ว่าไปกินยังไงอะไรยังไงก็ตามแต่คือ
แม่ทำอร่อยกว่า
แม่ทำอร่อยที่สุดเลย
นะแม่เนาะ
ต่อไปเนี่ยนะคะ เอ่อรายการของเราพี่เอกขาบางทีเราก็จะมีอย่างบุโกะม
อืม
บุโกะมา
าอย่างเงี้ย
น่ารักน่ารักแขกน่ารักอืม
สัปดาห์น่ารักบางทีก็อาจจะมาเป็นคู่
ก็ดีเหมือนกันนะ
อ่ามันดีเหมือนกันนะบางทีก็เราจะให้แขกรับเชิญบุโกะเชิญแม่มาด้วยได้นะ
ได้เลยโอเคโอเค
เออก็มาประชันกันแบบว่าไม่ได้จะอย่าเรียกว่าประชันเลยเรียกว่ามาแลก
มาแลกเปลี่ยนทัศนคติ
เออแลกเปลี่ยนอาหาร
เอามาปรับทัศนคติ
เออ
อ๋อโอเคโอเค
นะเอามาแลกเปลี่ยนกันเออแม่บุโกะทำอะไรอร่อยเออพระพันปีทำอะไรอร่อยแม่ไม้ทำอะไรอร่อยลองมาแลกเปลี่ยนอาหารกันกินดูพี่เอก
อืม อ่า
อ่ะอืม
คะหนูเห็นพี่แล้วพี่กินจริงๆแล้วเอางี้เดี๋ยวหนูให้พี่กินให้เต็มที่เลยแต่ตอนนี้เรามาปิดรายการกันก่อนดีกว่านะคะ
อืมได้ได้ได้
ขอบคุณน้องบุโกะมากที่วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญให้เราสนุกมากบอก
อร่อยไหมลูก
อร่อยมากค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณมากครับ
นะคะขอบคุณ
คะขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
แม่นะคะคุณพี่
มากครับ
ว่างๆมาใหม่นะ
เอก มาอีกแม่ค่ะ
นะคะ
ครับผม อ่าแล้วก็ขอบคุณน้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh นะครับ
ค่ะวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรากินกันต่อค่ะขอให้ทุกท่าน
ครับ กินกันต่อกินต่อ
โชคดีมีความสุขอย่าลืมพบกันทุกวันอาทิตย์ห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ
วันอาทิตย์นะครับช่อง Thairath ทีวีรายการ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
กับข้าวแม่ สวัสดี
อร่อย
บ๊าย
ครับ
มากเลยบ๊ายบายนะจ๊ะ
บาย
เขาไม่ได้เหยียดขาอย่างนี้
คือหนูไม่เห็นแม่หนูอ้วนแม่มันติดพุงอะจ้ะ หนูก็อยากจะนั่งขัดสมาธิอยู่แต่มันทำไม่ได้นะแม่เนาะ
มันไม่สุกเลยสมมติว่ามันสุกได้ไหม
เดือดจ้ะ กินได้เปล่า
อ่ะกินได้ไหมล่ะอ่ะอันนี้สมมติว่าสุกอ่ะกิน
แม่พี่เอกแค่หนูไม่กินหมูดิบอ่ะ
ก็มึงร้อนก่อนไฟอ่ะ
อ่า ร้อนอ่ะ
เราก็มัว
แหม แม่แม่อ๋อ
เดี๋ยวแขกรับเชิญ
หยุด
หยวน ตายผมละ
เข้ามา
ล่วงนี่ก็ล่วงแล้ว
โหนเลยโหนเลยปล่อยขาเลย
อ่ะหนึ่งสองสาม
เออมาเลย
โอ้ย
ไฟเหลือเหลือ
ไปแล้ว
แม่ไม่แล้ว
อืม ลำคาญเอาเอาใส่เลยเดี๋ยวทำไมเหลืองกูกระดุกมึงอ่ะ
<laughs>